รอผม
สวัสดีนะครับผม อันนี้ขับคว่ำเองหรือลูกน้อง
ความเองว่าเอง
<laughs> หลุดมือได้ไงพี่
ไม่คอผมมันขาด
อ๋อโอ้อย่างนี้มันเหตุสุดวิสัย
ใช่
เราใครไปตั้งใจเราจะไม่รู้หักตอนไหนยังว่า
ใช่ ใครจะไปใหญ่มันเกิดเราก็จะเจ็บอีกก็ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวดูนะครับความเสียหายอันนี้คือพี่เขาคอขูบหักแล้วมันคว่ำนะครับ เนี่ยขี้ดินดูดเข้าไปนะหม้อกรอง แต่ตอนเนี้ยลองหมุนดูแล้วมันฝืด เนี่ยนะครับ มันฝืดเดี๋ยวต้องถอดมาดูลูกสูบหน่อยนะครับ แต่ บางคันถ้าโชคดีก็ริมขาดแต่ดูแล้วมันไม่โชคดีแล้วพี่อย่างเงี้ยมันฝืดไปแล้วอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวไปขอลื้อดูก่อนนะครับ โอ้โห โอเคก็รถประมาณ2 ปีแล้วเนาะ ก็จะใช้งานปกติแต่แหมมาเสียที่ท่าคอขูผัก <laughs> โอ้ลมไปกลางนะครับเอาโอเคแล้วผมขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยมันจะแข่งออกข้าง
เออ แทงออกข้าง
บอกลูกพอได้ไหมนะน่าจะได้อยู่ไหม
ได้มั้งเขาบอกเอาไว้เดิมอ่ะเปลี่ยนก้าน
ครับ ได้ ไม่เหลือ <laughs> ขนาด ทำระบบป้องกันมาอย่างดีก็ไม่รอดนะครับ การโคดเรียบร้อยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวบอกลูกแหวนเดี๋ยวจะอาจจะใช้ของเดิมนี่แหละเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวใช้ของเดิมนะครับดูแล้วก็อาการไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เราก็แค่เปลี่ยนก้านใหม่อย่างเดียว นะครับก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวก็จะถอดล้างนะครับ
ไล่ข้าง
ในคางดูแกอ้าว โอเค แต่ขออนุญาต ทำชุดลายคางแป๊บนึงนะครับตุ่มดาม นะครับลายเบาแล้วก็สวิงวาล์วสวิงกำมนานะครับ โอเคนะครับผม <coughs> นะครับ ตอนนี้ล้างเรียบร้อยนะครับนี่ภายในนะครับอันนี้ของเดิมตุ้ม3 เม็ดนะครับนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น2นะครับแล้วก็ไล่เบา อันนี้วาล์วเขาใช่ไหม ต้องถอดระบบไปเพราะว่าเดี๋ยวขี้ดิน แล้วก็ตุ้ม อันนี้ตุ้มไล่เบานะครับ บางคนงงนะครับของเดิมมี3ตัวนะครับเป็นน็อต3ตัวนะครับแต่อันนี้เป็น2ตัว จริงๆแล้วมันใส่กันได้หมดแล้วหมดทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าเขาเจาะรูเผื่อมาแล้วนะครับ แล้วก็ก้านสูบนะครับเดี๋ยว ที่น้อยเหรอ <coughs> น้อยก้านสูบหน่อย นี่นะครับก้าน นี่ก้านแท้นะครับ RT นะครับนี่ นะครับอันนี้ของใหม่ของแท้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกอบเลยนะครับผม นะครับก็เดี๋ยว โอ้น้ำมันไหลตลอดตอนนี้นู่นเนี่ยไม่มีก๊อกปิดอะ
เออเขาไม่ใช่
ลองมือ ได้ไหม
มันเป็นอะไรยางมันปิ้นหรืออะไร
มีไหมมันมีตัวไหมข้างหลังอะ ถ้ามีตัวเดียวไม่อยู่อะ
ต้องมีสองตัวหัวท้ายเทิร์นบน มีกี่ตัวล่ะข้างบนมีปะเนี่ย
อืม
รุ่นนี้แหมไม่มีก๊อกปิดเปิดโดยลำบาก อ่ะโอเคนะครับก็ <coughs> ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับ การคด <laughs> ความที่ครับตกน้ำ <laughs> ริมไม่ขาดนะแต่การคด ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ